ที่ห้องสีเทพโรงแรมโคสิตฮิลล์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการต่อต้านการทุจริต ซึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จัดขึ้น โดยมีภาคประชาชนที่เป็นเครือข่ายต่อต้านการทุจริตในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วม ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่สำคัญ และบั่นทอนทุกประเทศ ประเทศใดที่มีการทุจริตจะเป็นการบั่นทอนการเจริญเติบโต รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการต่อต้านการทุจริต ถือเป็นวาระแห่งชาติ และเร่งปราบปราม เนื่องจากการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศที่คอยทำลายสังคมไทย เป็นปัญหาที่สะท้อนถึงวิกฤตการณ์ด้านคุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคม ส่งผลกระทบทางลบทุกแวดวง ดังนั้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการต่อต้านการทุจริต การสร้างค่านิยมที่ถูกต้องจะเป็นรากฐานที่สำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ได้ผลที่สุดสำหรับโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการต่อต้านการทุจริตจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและขยายกลุ่มเครือข่ายแนวร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์ บุคลากรทางการศึกษา ชมรมคนรักในหลวง เข้าร่วมเพิ่มพูนองค์ความรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และนำไปขยายผลร่วมสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมต่อไป